สวัสดีครับ วันนี้พบกันเร็วหน่อยนะครับ วันนี้ครูดิน เป็นวันสบายๆนะครับ ก็มาที่สวนหลวงร.9 เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำการจัดท่าทางการวิ่งฉบับพิเศษนะครับ ตอนที่ 8 วันที่ผ่านมานะครับ เราแนะนำในเรื่องของการจัดทรงลำตัว การจัดในเรื่องของการใช้แขน ใช้สายตา การแกว่งแขนต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการใช้ในส่วนของขาบ้างนะครับ วันนี้ครูดินจะมาแนะนำในส่วนของการใช้เข่านะครับ ลักษณะของการวิ่งนะครับ ทุกครั้งที่เราก้าวลงสู่พื้นนะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษสำหรับการที่จะทำให้เราวิ่งได้ง่าย เบาสบาย แล้วก็วิ่งโดยความรู้สึกถึงการลื่นไหลที่ดีไม่กระแทกนะครับ เข่านะครับ เวลาที่เราวิ่งทุกครั้งที่เราก้าวลงสู่พื้น นะครับ ให้งอเข่าเล็กน้อยเสมอ เข่าจะไม่เหยียดตรงนะครับ เพราะฉะนั้น ในการฝึกนะเราอาจจะยืนตรงเท้าชิดกัน แล้วก็ลองพักเข่าลงทีละข้าง พักเข่าซ้ายบ้างเข่าขวา เข่าซ้าย เข่าขวา แล้วก็ลองวิ่งเหยาะๆโดยการยกเข่าขึ้นมาข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ โดยที่ในขณะที่เรายกเข่าขึ้นมา เราไม่ควรที่จะทำให้ เข่า ข้างหลังเหยียดตรงนะครับก็วิ่งเหยาะๆในการที่เข่าทั้งสองข้างงอครับลักษณะในการที่เราจะทำไม่ให้เข่า ตึง จะทำให้เวลาที่เราเท้าเราลงสู่พื้น จะมีการยืดหยุ่นตัวที่ดีนะครับ วันนี้ไปลองฝึกแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันตอนต่อไปในตอนที่ 9 นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ